สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนไพรวัลย์เปิดใจรู้สึกผิดทำสมปองสึกพระจนเป็นข่าวดราม่าวันนี้เมื่อไม่นานมานี้สองทิศชื่อดังอย่างทิศสมปองและทิศไพรวัลย์ได้ออกมาเปิดใจในรายการ Club Friday Show เผยเรื่องราวในชีวิตแบบหมดเปลือกกับความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจทิศไพรวัลย์คือการที่ชวนรุ่นพี่อย่างทิศสมปองไลฟ์ในช่วงขณะที่ยังเป็นพระภิกษุทำให้ต้องสึกชีวิตหลังสึกทิศสมปองและทิศไพรวัลย์เกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นมากมายเราอยากให้คนดูขำตลกแต่ถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดไปผมขอโทษส่วนเรื่องการเมืองหลายคนเตือนไม่ให้เข้าไปยุ่งเราก็ไม่ยุ่งและหลังจากที่สึกต้องเรียนรู้เรื่องราวความรักอีกมากมายเมื่อมีคำถามว่าทิศสมปองและทิศไพรวัลย์กลัวไม่มีที่ยืนไหมหลังจากที่ไม่ได้เป็นพระภิกษุเขาตอบเลยว่าผมไม่เชื่อคำว่าทุกคนไม่มีที่ยืนแต่ว่าเรากล้าที่จะยืนตรงไหนบ้างที่มันไม่เหมือนเดิมและจากคำชื่นชมกลายเป็นกระแสตีกลับในแง่ลบวันนั้นแหละคือบทเรียนของทิศไพรวัลย์ที่เคยหลงระเริงกับความชื่นชมของคนแต่วันที่เจอกับมรสุมดราม่ารุ่นพี่อย่างทิศสมปองก็อยู่ข้างๆและคอยตักเตือนน้องในสิ่งที่ผิดพลาดรักใครก็แค่เตือนอย่าด่ากันเลยถามว่าทำไมการไลฟ์ครั้งนั้นถึงเป็นสาเหตุทำให้ทั้งสองคนต้องสึกทิศไพรวัลย์ตอบว่าทุกวันนี้นะอาจารย์สมปองยังไม่รู้ว่าในใจของผมลึกๆส่วนหนึ่งยังมีความรู้สึกผิดว่าถ้าเราไม่ไปยุ่งกับพี่เราตอนนั้นดีไม่ดีตอนนี้พี่เราก็ยังอาจจะเป็นพระมหาสมปองที่สร้างเสียงหัวเราะให้คนยังอยู่ในผ้าเหลืองถ้าวันนั้นผมไม่ชวนท่านมาไลฟ์ด้วยผมไลฟ์คนเดียวทิศสมปองตอบว่าตรงกันข้ามเลยครับผมรอโอกาสนี้มานานแล้วพร้อมหัวเราะถามว่าหลังจากมาเป็นฆราวาสเรื่องราวเยอะมากทิศสมปองตอบว่าคือเราอยากทำให้ขำให้ตลกแต่ถ้าผิดพลาดพลั้งไปผมขอโทษอย่างลูกเพจไม่อยากให้ยุ่งเรื่องการเมืองผมก็ไม่ไปถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง2 เดือนที่ออกมาใช้ชีวิตแบบฆราวาสรู้สึกว่าการเป็นฆราวาสยากไหมทิศสมปองตอบว่าผมยังอยากจะเป็นคนที่แบบว่าจะเป็นโยมคนแรกที่มีศีล227 ข้อจะเคร่งเหมือนที่ไพรวัลย์ตอบโอ๊ยแค่นั่งตักก็ไม่ได้แล้วพร้อมหัวเราะถามว่ามีความกลัวไหมว่าอยู่ดีๆเราจะไม่เหลือที่ยืนหลังจากไม่ได้เป็นพระทิศไพรวัลย์ตอบว่าผมไม่เชื่อครับทุกคนมีที่ยืนเพียงแต่กล้าที่จะยืนตรงไหนที่มันไม่เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ถ้าคุณคิดว่าจะต้องอยู่ในวงการแล้ววันหนึ่งกระแสของคุณหมดแล้วคุณคิดว่าคุณไม่มีที่ยืนแล้วคุณก็กลับบ้านสิบ้านก็มีที่ยืนทิศสมปองพูดพร้อมหัวเราะว่าไม่เอาสิไม่ฟาดสิผมจะพูดประโยคนี้ให้เขาแยกกันด่าเราเถอะ ทิดไพรวัลย์พูดต่อว่าคนเกลียดเราเยอะแล้วให้เขาด่าเราทีละคนถามว่าแล้วเราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ทิดไพรวัลย์ตอบว่ามันให้บทเรียนว่าในวันที่เราดีแล้วมีแต่เสียงชื่นชมเราพิสูจน์อะไรไม่ได้ว่าคนที่ชื่นชมเขารักเราจริงหรือเปล่าตอนในวันที่กระแสความชื่นชมลดน้อยเสียงบ่นด่ามันเริ่มมากขึ้นวันนั้นแหละมันจะเป็นของจริงที่บอกเราว่าโดยที่สุดแล้วคนอื่นเขามองเรายังไงซึ่งผมได้บทเรียนอันนี้ถ้าผมไม่เจอกระแสนี้ผมก็ยังจะหลงระเริงอีกเยอะในเวลาบางทีทำงานเสร็จจะไม่อยากพบใครเลยอยากจะอยู่คนเดียวที่สมปองตอบว่าผมว่าคนเราต้องพื้นฐานหวังดีต่อการเตือนเถอะบอกเถอะคือผมหวังดีกับน้องจริงๆพอมีเรื่องผมก็แค่พิมพ์ไปหาน้องว่ารักน้องนะถามว่าการเป็นธรรมดาอย่างหนึ่งของฆราวาสคือการมีคู่ชีวิตที่ไพรวัลย์ตอบว่าผมต้องการเพื่อนหรือใครสักคนที่ผมรู้สึกว่าผมอยู่ด้วยแล้วผมมีความสุขสนุกเท่านั้นเองที่สมปองตอบว่าผมว่าผมชอบผู้หญิงทุกคนเพราะว่าผู้หญิงเขาเกิดมาเพื่อสวยงามถามว่านี่ถ้าไม่ได้บวชก่อนจะเรียกว่าเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ไหมที่สมปองตอบว่าผมเจ้าชู้แต่ผมไม่กล้าจีบผม43แล้วนะอีก2ปี45ผมต้องไปเรียนรู้เรื่องบนเตียงตอน45ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ